แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้ต้องมีเครื่องปั๊มน้ำผลไม้ดวงจันทร์เลย รู้มาตั้งชื่อไง อ๋อส่วนมืด นี่เราเปลี่ยนกำแพง ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่ไงส่วนมืด มูนฟิสติกเหรอ ตายห่าไปก่อน ตอนนี้ อะไรนะ เราซื้ออาวุธก่อน โอ้โหชิต เสียงก็เยอะ อืม โอ้โอ้ เราอยู่ในเฟสสามเมคอัพ เราอยู่ในเซิร์ฟวีนะเนี่ย ไม่ฟังผมแต่งตัวเหมือนครูคิด อ๋อทุกคนเมื่อกี้ กี้เหมือนมืด เหมือนเพื่อนมันมาต่อเพื่อน มาต่อผู้หญิงหน้าบ้านกว่า เหมือนมีเพื่อนอ๋อพวกที่เหมือนมีเพื่อนมาตอก มีคนมาตอกตอกผู้หญิงใน ในห้อง โลกถูกแช่แข็งแล้ว ตึกน้ำลุกเอา ยุบหนักแล้วเหรอ อืม อืม ดีเหรอ สื่อสร้างเมืองถูกทำลาย อ๋อทำลายสัตว์เมือง นี่คือ ใส่สีเหลืองที่มันจะออกป่านะ ต้องสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ นะสินค้า โอเคมันตายได้ไอ้มูนมอนสเตอร์เนี่ย จริงๆเรากินน้ำผลไม้ดวงจันทร์ได้ด้วยนะ เรากินแล้วเรา อือฮึ ดูแผ่นดินนี้ปลอดภัยของฉัน กด subscribe แล้วก็กดไลค์ไม่งั้นคุณโดนยิงหนูตายเนี่ย เหมือนไอ้หมอนเนี่ย แล้วไม่งั้นหรือคุณจะโดน lightsaber ฟันหัวกันแน่ แต่คุณไม่กดไลค์กด subscribe ตอนนั้นผมสวนมืด น้ำ แอล อี ดี ไปขุดช่วยยี่เป็น ขุดน้ำมันโอเค โอ้ยขอสอนมือแล้ว ยังไม่คิดว่าไม่ได้ เอ๊ะ ขุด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 เลยขุด ขุดขุดขุด ผมกดไม่ได้ผมไม่รู้ ปีปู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 ปี ไม่รู้ผมก็ผมก็จะเจอเจอแล้วก็บังคับ โดนไหมนะ น่าจะไม่โดน ขุดก่อน ไอ้ขุดไม่ได้อ๋อพี่ขุดได้นะ อืมเราได้มาสองอัน รวมเป็นแปดแปดสิบ อัน เมื่อไหร่วะเครื่อง เราอยู่ข้างบนเจอนะปุ๊บปิ๊บ ขึ้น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 ไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปดูหน่อย อืม กี่ปีวะเนี่ยกว่ากระสุนมันจะหมดเนี่ยไอ้ปืนเนี่ย ขึ้นไปดูเลย นี่ไง เฮ้ยมาอยู่นี่ รถกูก็หายแน่นอนเลย หาย อันนี้ไม่อยู่จริงๆ ตอนนี้มันมีมูนอยู่กันเต็มเลย โอ้ย กูกล้องมาชนอะไรไม่เออ ห้าสิบองศา เอาโดน เอาโดน ตายเลยเว้ย เอาจริงดิ มันมี sniper ยิงอยู่ เอาตัวที่นี่มึงยิงตายไปมั้ง เอ้า รออีกตั้งยี่สิบแล้วกัน เรียบร้อย เพื่อเรากู อืมโอ้โห เดี๋ยวจะเจ็ดร้อยเราจะสร้างเมืองใหม่แล้วก็ เอาชื่อตัวมังกรหายเฉยเลย เอาชื่อกูสร้างสองช็อปเลย เรื่องแดง ชื่อกูจะสร้างเมืองซะเลย แล้วร้านมันอยู่ไหน ร้านขายของไหนวะ อยู่ไหนอะ กูเสียตังค์ รอแล้วกัน เฮ้ย ผมสร้างไง กูเนี่ยเหรอไม่คูณเนาะ เครื่องปั๊มไอ้ที่มันจะรวยขนาดไหนวะเนี่ย โลก เบมามินาเลมามอยอมาเลมาเลมามอยลมาเลมาเลมามอยลมาเลมา เลมา เราเรางั้นเราไปจัดการในสัตว์ตัวนั้นกัน ไม่มีเฟนเกตอ่ะ ผมน่าจะกดซื้อ เราสังเกต เราสังเกตมันจะมานี่ อย่าคิดว่ามึงจะแอมกูได้เลยมึงคิดว่ามึงจะแอมกูได้เลยดู ไม่มีทาง ต้องมาเรา เอาไปคุย อืมไม่สอง เจออะไรดาวสักตัว เอ้ยรักรัก เนี่ย มึงฆ่ากูเนาะ มึงมึง มึงเข้าฆ่ากูเลย เชดำปี น่าจะไม่โดนสองตัวนี้มันไล่ มาเก็ตบอลเลย เออได้ผ่านสบายบุ สบายบุ เดี๋ยวขาน เราไปที่นู่นกันดีกว่า ไอ้เหี้ยไททันมา ไม่รู้ใช่ไททันมาโอเคกลับไปแล้ว สิบเอ็ดนาทีแล้วบ่ายเราขึ้นก่อนนะครับ